สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูนะคะ ขนมหวานกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่ากล้วยบวชชีนะคะ มามาดูอุปกรณ์นะคะ ว่ากล้วยบวชชีนะคะ เราจะมีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะ ขั้นแรกก็กล้วยน้ำว้าเลยนะคะ อย่าให้สุกมากนะคะ เอาให้กำลังพอดีนะคะ ต่อด้วยนะคะ น้ำตาลนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเกลือนะคะ แล้วก็กะทินะคะ จะใช้เป็นกะทิกล่องหรือกะทิสดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ อุปกรณ์ทำกล้วยบวชชีเรานะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เราซื้อกล้วยมานะคะ เราก็ต้องไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่ากล้วยนะคะ จะโดนฝุ่นนะคะ แล้วก็จะโดนดินนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ นี่นะคะ บอกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สาเหตุที่ว่าเราต้องไปล้างกล้วยนะคะ ก่อนนะคะ เพราะเราต้องทำอย่างนี้นะคะ กล้วยเราไม่ต้องไปล้างนะคะ เราปอกเลยนะคะ เราหั่นเลยนะคะ นะคะ เปลือกก็ต้องสะอาดนะคะ หั่นให้พอดีกินนะคะ พอดีคำนะคะอ่าเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตั้งหม้อเลยนะคะ ตามไปด้วยกะทินะคะ ใส่หมดเลยนะคะ กล่องหนึ่งนะคะใส่เกลือสักนิดนะคะ พอกะทิเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กล้วยกันเลยนะคะ เมนูกล้วยบวชชีนะคะ เป็นขนมไทยที่ทำง่ายที่สุดแล้วล่ะค่ะ ใส่กล้วยไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ปิดฝาให้เดือดอีกสักนิดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาใส่น้ำตาลกัน พอใส่กล้วยไปแล้วนะคะ พอเดือดนะคะ ใส่กล้วยไปแล้วเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลกันเลยค่ะ น้ำตาลก็แล้วแต่นะคะ ว่าใครชอบหวานนะคะ หวานมากหวานน้อยนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เดือดอีกนิดนึง ถ้ายังไม่หวานเดี๋ยวเราค่อยใส่เพิ่มนะคะ ได้หม้อเบิ่มเลยนะคะเนี่ย ขอชิมนิดนะคะ หวานได้แล้วนะคะ แต่ต้องใส่เกลืออีกนิดนึงค่ะ เกลืออีกนิดนึง ให้เดือดอีกนิดนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ กล้วยบวชชีนะคะ